สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางพี่น้องนะครับ มาหาปู่สายตัดนะครับ มาหาปู่ตั้งแต่ต่องวดแหละครับผม นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ปู่ให้บนล่างนะครับ ให้ 24 ให้ล่างไปบนนะครับ มาหาปู่ต่องวดแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 มื้อนี้ครับ เดินทางมาหาปู่พี่น้อง จะพามารับชมครับ สูตรทำเงินนะครับ งวดที่ผ่านมาปู่ให้เด่นให้เน้นนะครับ เลขเด่นเลขเน้นคือเลขวิ่ง 4 นะครับ 4 มาอยู่พี่น้อง แต่ว่าในสูตรนะครับ ในสูตรจับคู่บ่เข้านะครับท่านผู้ชม เอานะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องนะครับ จังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ จะพามารับชมครับ วันนี้สูตรทำเงินนะครับ เพราะว่าทุกงวดจะมาหาปู่ต่องวดเลย งวดนี้มาลงให้ซาแน่นะพี่น้องเนาะ ผู้ FC ผู้เพิ่นรอ ผู้เพิ่นถามก็มีนะครับ สูตรทำเงินนะครับผม งวดเข้าก็มีเด้อพี่น้องเด้อ งวดบ่เข้าก็มีนะครับ งวดนี้ห้าถูกใจ ห้าตรงใจ ห้ามัก ห้าชอบนะครับ ห้าได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ แดง แดงนะ ลูกศิษย์ปู่พี่น้อง ลูกศิษย์ปู่หลายอยู่นี่นะครับ เอานะครับ พาไปขอพรนะครับ องค์พระพุทธรูป องค์พระประธานใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ยกมือสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ องค์พระพุทธรูป องค์พระประธานใหญ่นะครับ ลูกหลานขออวยพรให้ลูกหลานและญาติพี่น้องสุขุสุคน FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ นะครับ ให้ร่ำให้รวยเด้อนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 สาธุ ยกมือสาธุเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอานะครับ เข้าไปชม เข้าไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สูตรทำเงิน กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
วันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นะครับผม พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่สายตัดนะครับท่านผู้ชม งวดนี้มาช้าแน่ สูตรทำเงินมาช้า มาแน่บ่ปู่ <laughs> สูตรบนสูตรล่างนะครับ ปู่ลงให้แล้วนะพี่น้องเนาะ อันนี้สูตร อันนี้ชุดบนล่างของงวดที่แล้ว 24 ให้ล่างไปบนนะครับ สูตรนี้ปู่ลงให้แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่ามื้อนี้จะลงย้ำให้ FC นำนะครับ สูตรนี้ปู่ลงให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 จังรอเบิ่งนะพี่น้องเด้อ สูตรทำเงินงวดที่ผ่านมา ปู่ให้เด่นให้วิ่ง 9 กับ 4 เด่นที่ 4 นะครับ แต่ว่าในตารางบ่มี 2 พี่น้อง ถ้ามา 2 นี่จะเข้าทั้ง 24 26 เด้นะครับ ปู่เน้นคักๆ คือ 14 กับ 16 เอ้ย 14 กับ 04 ออก 24 เพราะว่าปู่เน้น 4 สูตรทำเงิน 4 มาคักพี่น้อง มาหลักหน่วยพร้อมนะครับ เอามาช้าแน่งวดนี้พี่น้อง เพราะว่าทุกงวดนี่ปู่จะลงให้ต่องวดเลยสูตรทำเงิน เอา
วันนี้เป็นไง จะเดินบ่ เดินต่อบ่ <laughs> 1 เลยเนาะ
ครับ 1 สิงหาคม 2568
สค 4 เลยเนาะ 4
ครับ
5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ได้เลขตารางแล้ว
เลขในตารางนะครับ สูตรปู่ก็เคยบอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สูตรคำนวณ
ใช้ได้ตลอดชีพ
ใช้ได้ตลอดชีพสูตรนี้นะครับ เอาหลักหน่วยพี่น้องนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วย งวดที่แล้ว 3 2 4 เขาก็เอา 4 ตั้ง แล้วก็ไล่ไป 4 5 6 7 8 9 ไล่ไปหกตัวพี่น้องนะครับ แล้วก็ครบแล้วเขาก็มาแถว 2 แต่ว่ามาต่อหลักที่ 2 นะพี่น้อง ก็ 9 0 1 2 3 4 5 แถว 2 ห้าตัว ได้เลขในตารางแล้วเนาะปู่
นี่แหละ
7 8 9 2 3 4
เด่น
เด่น 7 กับ 2 บ่ค่ะปู่
เด่น 7 กับ 2 พี่น้อง
จับคู่
หลัก 7 72 73 74 หลัก 8 82 83 84 92 คือเขียนสองเทื่อปู่ 92 คือเขียนสองเทื่อเจ้าค่ะ
จะเอา 92 บ่
92 93 94 จะบอก 92 มาละปู่
จังหวะ เด่น เน้นไปที่ 2
เน้นไปที่ 2 เลย พี่น้องครับ เด่นไปที่ 2
หาเบิ่งเลขดับก่อน
นะครับ ในตาราง 7 8 9 2 3 4 ถ้าบ่มักตัวที่ปู่จับให้พี่น้องนะครับ 7 กับ 8 นี่เฮาก็จับใส่กันได้ 7 กับ 9 ก็ใส่กันได้นะครับ จับเอาก็ได้พี่น้อง
จับเอา ตัด ตัดตัวนี้ ตัดตัวนี้เด้อนะ ลงมาทำ
ตัด 84 บ่ปู่ ตัด 73 โอ้
4
ตัด 73 ตัด 84
ตัด 82
โอ้ ตัด 82
28 มาได้
28 มาได้พี่น้อง
82
คือเด่น 2 อยู่ปู่ คือตัด 82
ถ้าเป็นตัวกลับมา 82 มาบ่ได้ มาได้ 2
มาได้ 28 ตัดตัวไหนมาตัวนั้นได้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม ตัววงตัวใดละปู่
นี่นะวง
วง 72 จะบ่มา 82 บ่ 28 บ่ปู่ ตัวรองตัวใดปู่
รองตัวนี้ รองตัวนี้แล้วนะ กันตัวนี้
92 กับ 74 82 มา แต่ว่าปู่ว่า 28 มาได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตัวกลับมาได้บ่ปู่
ตัวกลับมา
ตัวกลับมาได้ท่านผู้ชม หา FC หาผู้เพิ่นมัก 82 28 พี่น้อง นะ ปู่ว่า 82 นี่ ถ้า 82 มา คือว่า 28 นี่มาได้นะปู่เนาะ
มาได้
มาได้ เน้น 72
72
วงกลมเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เอาท่านผู้ชม นี่ นับสูตรทำเงิน นับมาช้า มาแน่บ่ปู่งวดเนี่ย
มา
<laughs> บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เอา หันไปทางแม่หมูนำ นะครับ สูตรทำเงินพี่น้อง 1 สิงหาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางนะครับ งวดนี้มา ปู่ลงให้ช้าแน่ ธรรมดาสู่งวดนี้ออกปุ๊บ ปู่จะลงให้ปั๊บเลยนะครับ เลขในตาราง 7 8 9 2 3 4 นะครับ ตามสูตรนะครับ หรือผู้ใดจะจับจังสีใส่กันเอาก็ได้เด้อพี่น้อง 78 79 ใส่กันเอาก็ได้ อันนี้ปู่จับให้ก็คือ 72 73 74 82 83 84 92 93 94 เลขวิ่ง วิ่งเด่น 2 รอง 7 นะครับ ปู่เน้นให้ก็คือ 72 เม็ดเดียวนะครับ ถ้าติด 2 นี่พี่น้องตัวเด่น 72 82 92 แต่ว่า 82 นี่ที่ปู่ตัดปู่ว่าถ้ามาคือมา 28 พี่น้องนะครับ 28 เอาไว้ได้นะครับ ตัด 73 กับ 84 อย่าลืมนะ ปู่สายตัด ตัดตัวไหนออกตัวนั้น ตัวรองปู่ให้รอง 92 กับ 74 กับ 82 นำพี่น้องนะ 82 คือว่าให้ 28 ให้กลับเป็น 28 นะ ผู้ใดมัก 82 ให้กลับเป็น 28 เอานะครับ อันนี้สูตรทำเงินเด้อพี่น้องเด้อ สูตรทำเงินนะครับ หาราคาชอบหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ เอา ชุดบนล่างที่ปู่ลงให้ได้อพี่น้องเด้อ นี่บ่าวเฒ่าสรุปให้นำ อันนี้ชุดบนล่างนะครับ งวดที่ผ่านมา 24 ตรงๆ งวดที่ผ่านมา 24 ตรงๆ ให้ล่างไปบนนะครับ งวดนี้ได้มาแล้ว มาหาปู่ตั้งแต่ต่องวด นี่นะครับ ชุดบนล่าง 1 สิงหาคม 2568 เปลี่ยนแปลงบ่ปู่
บ่เปลี่ยน
นี่ครับ ตรงกันอยู่ด้วยครับ นี่ 72 เด่นบนเด่น 5 กับ 4 เน้นที่ 5 นะครับ 54 นะครับ ตัวเดียวถ้า 5 มาคือ 54 นะครับ ถ้า 4 มา 04 34 เด่นล่าง 2 กับ 7 โอ้ ปู่ ตรงกันกับสูตรทำเงินเลย
ตรงกัน
นี่พี่น้อง ตรงกันกับสูตรทำเงิน นี่นะครับ 72 72 แต่ว่าชุดนี้เพิ่นเด่น 73 73 สูตรนี้ปู่เพิ่นตัด นะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวตัดมาได้ ตัดตัวไหนออกตัวนั้นนะครับท่านผู้ชม เอาสูตรนี้พี่น้อง ล่างนะครับ 51 52 53 นะครับท่านผู้ชม 5 นี่คือบ่มีในตัวเด่นปู่ คือจับหลัก 5 มาตามสูตรบ่ปู่
มาตามสูตรนี่เด้ สูตรตัวเด่นนี่
สูตรตัวเด่น
ตามสูตร
หลัก 7 71 72 73 พี่น้องตรงกันนะครับ ชุดนี้ที่ปู่ให้ต่องวด เน้น 52 นะครับ 72 ก็ตรงกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตัวรอง 71 73 แต่ว่าสูตรทำเงินปู่ตัด อย่าลืมตัดตัวไหนมาตัวนั้นนี่ เอาแคปหน้าจอพี่น้อง สูตรทำเงินนะครับ เด่น 72 เม็ดเดียว เด่นหลัก 2 พี่น้อง 72 82 92 แต่ว่า 82 นี่ปู่ว่าให้กลับเป็น 28 นะครับ ตัวรองคือ 92 กับ 74 นะครับ หลัก 8 82 83 84 84 ปู่ตัด หลัก 9 92 93 94 หรือผู้ใดมักตัวใดกะถืกใจในนี่กะหาไว้เลยพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ สูตรทำเงินนะครับ มาช้ามาแน่ปู่ว่า มาช้ามาชัวร์ <laughs> จะเดินดีบ่ท่านผู้ชมนะ ผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่ง 2 กับ 7 เด้อพี่น้องเด้อ หาตัวมาใส่ 2 กับ 7 เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดเข้าก็มีนะครับ งวดหลุดก็มีนะครับผม กราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชมนะครับ สูตรนี้เน้นคักๆคือ 72 ติปู่
72
เด่น 2 82 ปู่ว่าให้เอา 28 ถ้าผู้ใดมัก 82 เอา 28 ตัวรอง 92 นะครับ กับ 74 เอา ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคน ให้โชคให้หมาน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ สาธุครับปู่
สาธุ
สาธุครับผม
สาธุค่ะ